นี่คือเป็นอาหารที่ Guangzhou ครับ ก็ มาดูครับ คน Guangzhou เขามีอาหารแบบไหน เป็นหมูแล้วก็ราดซอส แล้วมีผัก อย่างนี้ก็ตกที่ประมาณเจ็ดสิบบาท ร้านอยู่แถวๆข้างโรงแรมครับ ก็ MrHotsia กลับมาจากสวนเจิ้นด้วยความหิว ตอนนี้สามทุ่มวันที่ยี่สิบ เอ็ดนะครับ วันที่โลกเกือบจะแตกแล้ว เหลืออีกสามชั่วโมง โลกจะแตกแล้ว ผมก็ต้องกินอร่อยนิดนึงครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะอัดคลิปให้ดูด้วยนะครับ เห็นไหม ตกมา ลองตกนะ
ก้มๆอีกหน่อยอ่ะ
อะไรนะก้มปะ มันเป็นยังไงไป
สูงไป
ก็เริ่มไปดิมาตกตรงนู้น
ก็ยังไม่เห็นอยู่ดีนะ
ไม่เห็นอะไร
ไม่เห็นหน้า
นี่เห็นไหม
ไม่เห็น เห็นแค่คอ
นี่เห็นไหม นี่เห็นเนี่ย
อืม เห็นละ ก้มอีก
ผมต้องก้มกินอย่างนี้เพื่อท่านนั่นเอง
แล้วโต๊ะข้างๆเขามอง คือคนจีนก็ถือเรื่องถ่ายรูปถ่ายอะไรนะ
เนี่ยดูดีกว่า มันจืดชืดเลยครับ ไม่อร่อย ผมว่าต้องใส่พริกหน่อยถึงอร่อยนะ ไม่มีพริกจะได้
ตอนนั้นนี่อร่อยมาก
ไหนใส่ จืด แค่บอกกินได้ มันต้องเผ็ดๆผมอยากกินเผ็ดๆนิดนึง
เดี๋ยวผมจะซื้อนี่ไปฝากพี่จิ๊บ
พอกินได้ครับ จืดไปหน่อยถ้าใส่พริกนี่โอเคเลยครับ